สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาใช้งานโปรแกรม CCT-Truss กับโปรแกรม CvET_Truss นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็ต้องนำเข้าข้อมูลนะครับ จากที่ผมได้ทำไว้ในรายวิชา Material Test นะครับ ก็ in input เข้ามา input data file ก็เข้ามาครับก็กด เอฟ สอง นะครับก็ซูม แล้วก็กดประมวลผลนะครับ วิเคราะห์กดเริ่มนะครับ ก็กดออก อันนี้เหมือนกันครับกด process นะครับ analysis กดนี่ครับ โอเค ทุกตัวแล้วครับถือว่า complete แล้วก็กด เอฟ สอง เอฟ สาม ซูมเข้าซูมออก ผมก็จะมาดูนะครับว่าค่าสองโปรแกรมมีค่าและค่าประมาณเท่าไหร่ CCT-Truss เนี่ยเป็นโปรแกรมสองมิติครับ ส่วน CvET_Truss เนี่ยเป็นโปรแกรมสามมิตินะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ ผมก็มาดูแรงตามแนวแกนครับ คือแรงชิ้นส่วนภายในนะครับ แล้วก็ element force นะครับ ก็ compression นะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ นะครับนี่ สิบหกจุดสี่ ส่วน tension นี่ก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด มี สิบสองจุดสาม ก็มาดู nodal displacement นะครับ ก็คือว่ามันพังอย่างไรนะครับ หรือว่ามันเกิดการยุบตัวอย่างไร นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วผมก็จะทำการ export นะครับ ข้อมูลเพื่อจะดูว่าระยะเคลื่อนตัวเป็นอย่างไร และผลต่างๆเป็นยังไง ก็กดเข้าไปก็จะได้ลักษณะนี้ผมก็จะมาเทียบนะครับ จากระยะเคลื่อนตัวครับ ของ CCT-Truss กับ CvET_Truss นะครับก็นี่ครับ โหนดที่หนึ่งนะครับ โหนดที่หนึ่งก็ ศูนย์ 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 แล้วอย่างเช่นนี่ครับ โหนดเก้าครับ ก็ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ครับ ศูนย์จุดศูนย์สองสองสี่ ครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ทั้ง นี่ครับค่าใกล้เคียงกัน แล้วก็มาดู แรงชิ้นส่วนภายในนะครับ ที่ ชิ้นส่วนที่สิบสองและสิบสามนะครับ สอง สิบสามครับ สิบหก สิบสี่นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่ สาม สี่นะครับ หกนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ แรงปฏิกิริยานะครับ นี่ครับ reaction สี่จุดหนึ่ง นะครับ สี่จุดหนึ่ง เท่ากันนะครับ ผมจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ หากผิดพลาดการใดก็ขออภัยด้วยนะ